สวัสดีครับมาพบกับวิธีการสร้างนะครับเครื่องร่อนแบบยิงด้วยยางนะครับปีกกลางไม่เกิน30เซนกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยปีกนะครับใช้โฟม5มิล แผ่นหางระดับนะครับอันนี้ใช้โฟม3มิลนะครับอันนี้แผ่นหางดิ่งก็ใช้โฟม3มิลนะครับอันนี้ฐานรองปีกนะครับใช้โฟม5มิลนะครับก็ตัดมาลักษณะนี้อันนี้ไม้นะครับเป็น ก้านไม้กวาดนะครับหรือไม้แขวนนะครับก็ ขนาดนะครับ ขนาดนี้ก็เลือกที่ความแข็งแรงได้เลยนะครับอันนี้ประมาณ3มิลนะครับ ประมาณ3มิลนะครับความยาวนะครับ38เซนยังไม่ได้ตัดนะครับก็จะมีคัตเตอร์ปากกา ไม้บรรทัดนะครับกระดาษทรายคีมนะครับ แล้วก็ตะขอยิงด้วยยางนะครับแล้วก็เชือกนะครับกาวร้อนนะครับ ในการประกอบสร้างนะครับ ก็ ผมจะเริ่มเลยนะครับหลังจากที่ผมขัดปีกมาแล้วนะครับก็จะทำการ ตัดนะครับทำการตัดนะครับ ก่อนที่ผมจะตัดนะครับก็ผมจะติดเทป ใยสับปะรดนะครับไปด้านหลังนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับ ให้เวลาเราติดมันจะได้ไม่หลุดออกจากกันนะครับมันจะง่ายต่อการประกอบสร้างนะครับอันนี้ก็ลองนำไป ลองใช้กันดูได้นะครับนี่ครับผมก็จะติดตรงนี้ครับติดนิดเดียวนะครับ เพื่อให้มันติดเฉยๆนะครับอันนี้ หรืออาจจะไม่ติดก็ได้นะครับสำหรับ แต่เทคนิคนี้เป็นเทคนิค นะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูได้ครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่า ต้องการทำแบบไหนเป็นยังไงนะครับคุยกันได้นะครับนี่ครับก็จะติดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ1 2 3หลังจากติดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะตัดเลย เคลียร์พื้นที่ออกนิดนึงนะครับ จะตัดเลยนะครับ การตัดนะครับนี่ครับวางบรรทัดลงเส้นนะครับ ตัดตรงนี้ผมไม่ได้ตัดให้ขาดนะครับเพราะว่าผมจะยกปีกขึ้นนะครับผมจะตัดเบาๆนะครับขีดลงไปเบาๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเบาๆ3เส้น นะครับมันหลังจากกรีดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะสามารถหักแล้วจะยังอยู่แบบนี้นะครับมีทั้ง3นะครับ ตรงนี้นะครับถ้ามันยังไม่ขาดนะครับผมก็จะลงอีกรอบนึงนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะยกปีกนะครับเทคนิคก็คือนี่ครับ นี่ครับดูใกล้ๆเลยนะครับตรงนี้ผมจะยกปีกใช้กระดาษทรายหรือคัตเตอร์นะครับกรีดรูปแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะยกขึ้นมา ยังไม่พอนะครับกรีดเพิ่ม นี่นะ จะกลายเป็นยกปีกขึ้นมาแบบนี้ครับโอเคทำแบบนี้นะครับทั้ง3จุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทากาวนะครับ สำหรับกาวนะครับเป็นกาว นี้นะครับ เขียวเหลืองนะครับ ก็จะทำให้ ติดเข้ากันได้ค่อนข้างดีนะครับทากาว นี่นะครับทากาวไปเลย ทากาวนะครับก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ3นาทีนะครับประมาณ3นาทีนะครับ เพื่อให้กาว แห้งนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการทากาวนะครับ ทาให้มันทั่วนะครับก็จะ แบบนี้ หลังจากที่ผมทากาวไว้แล้วนะครับผมก็จะมาตัดไม้นะครับให้ได้ขนาด ก็คือยาว38เซนนะครับ ตัดเลย ตัดไม้นะครับ แล้วก็จะติดเข้ากับแผ่นหางดิ่งแล้วก็แผ่นหางระดับเลยนะครับอันนี้เอาออกนิดหนึ่งนะครับจะติดเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับทากาวนะครับทากาวนี่ครับ นี่ครับทาเข้าไป ทาแต่ละจุดไว้หมดเลยนะครับ นี่ครับทาเข้าไป แล้วก็วางไว้นะครับเสร็จแล้วก็ทา ตรงนี้วัดเข้ามาไว้ที่จับตอนยิงนะครับ ผมวัดเข้ามา3เซนนะครับหรือจะวัด2เซนก็ได้นะครับ ก็ได้หมดนะครับ เอาที่จับสะดวกนะครับ ดูว่าเด็ก จับแบบไหนนะครับ ทาตรงไม้ด้านบนและด้านล่างนะครับ ก็วางไว้นะครับ หลังจาก เราทากาวนะครับก็จะมาติด ชุดปีกนะครับที่เรา ได้ทากาวไว้นะครับโดยการติดนะครับผมจะหันด้านนี้เข้าหาลำตัวนะครับยกขึ้นมานะครับมือกดแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็จะทำให้ยกขึ้นมาเราใช้ไม้บรรทัดนะครับในการวัดดู ว่าความสูงเท่าไหร่นะครับ ตามแบบนะครับตามแบบ นี่ครับ3เส้นนะครับยกแบบนี้ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับเอาให้ได้3เซนเท่ากันนะครับ3เซน ผมจะทำเหมือนกันครับ วางเช็ค3ได้แล้วนะครับส่วนตรงกลาง ทำเหมือนกันครับ กดเข้ามาแต่ก็ตรงกลางนะ เราจะวัดแบบนี้ครับวางกับพื้นนะครับวัดตรงนี้ครับ 2 เซนโอเคนะครับก็ได้ รูปลักษณะปีก แบบนี้นะครับ ปีกไก่นี่ครับ ผมก็จะติด เทป สักนิดนึงนะครับเพื่อความ ป้องกันใช้หน้าปีกนะครับหรือจะไม่ติดก็ได้นะอันนี้ ติดประกอบเลยแล้วกันนะครับ เราประกอบตรงนี้ นี่นะครับวิธีการประกอบ นี่ครับ แล้วก็เอา นี่นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ที่เหลือคราวนี้ เราก็จะติด ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เข้ากับลำตัว แบบนี้ครับ ทากาวก่อน ทากาว ผมจะทาทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับทีเดียวครับ จะได้ไม่ต้อง รอนะครับนี่ทากาว อันนี้ก็ทานะครับ ทากาวทิ้งไว้ นี่นะครับก็จะติดเข้ากับลำตัวนี่นะครับตรงที่เรามาร์กไว้ นี่ครับผมจะติดเข้าไปเลย ให้ตรงนะครับ นี่นะครับ ติดเข้าไป เสร็จแล้วก็เอาปีกนะครับ เข้าไปติด นี่ครับติดเข้าตรงนี้เลยนะครับ หลังจากติดนะครับ ก็จะได้เครื่องร่อนลักษณะ แบบนี้เลยนะครับ ครับหลังจากประกอบเสร็จนะครับ ก็จะเหลือที่ยิงด้วยยางนะครับ ก็จะใส่ตะขอเข้าไป นี่นะครับตะขอแบบนี้ เราใส่เข้ามานะครับตะขอเสียบเข้าไปในไม้แบบนี้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปในไม้นิ้วดันเข้าไปนี่ครับ นี่แล้วก็ ใช้ได้นะครับ ได้ อะไรก็ได้นะครับ พันนะครับให้มันแน่นนะครับ ใช้กาวร้อนนะครับหยอด เพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่ครับกาวร้อนหยอดเข้าไป นี่ครับก็คือขั้นตอน เสร็จสิ้นสำหรับการประกอบสร้างของเครื่องร่อนแบบยิงด้วยยางนะครับ วันนี้ เป็นแบบยิงด้วยยาง นี่ มีหลายท่านขอเข้ามานะครับ ก็จัดให้นะครับ ก็จะนี่ครับ ลักษณะติดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหลือไปถ่วงดินน้ำมันนะครับ แล้วก็พร้อมยิงเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนักบินน้อยของครูชาติด้วยนะครับขอบคุณครับ